โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทางบ้านภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มีอยู่ในเกม Hungry Shark World กันอีกเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าเกมนะครับ ก็ผมก็ต้องฝาก คุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำ quest ต่อ จากคลิปที่แล้วนะครับของตัว Tiger Shark นะครับ ซึ่ง quest ก็คือให้เรากิน Tiger Shark 20 ตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเหลืออีกแค่ตัวหนึ่งนะครับ มันก็คือ 5% นะฮะเหลือตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงจะเป็น quest ที่ถูกล็อกอยู่นะครับ โอเค เราจะ เข้าเกมกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน สัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ช่วงนี้กำลังเห่อเลยนะฮะ อยู่ไหนว่านี่ครับ Super Steve นะครับ เอาไปแทน ตัวกินแมงกะพรุนแล้วกันนะครับ เอาแป๊บนึงไปไหนละอ่ะแทนตัวนี้นะฮะ เท่มากนะครับ คือมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ช่วยในเรื่องของการ boost นะครับ แบบ คือพวกปลาตัวเล็กอ่ะ ส่วนมากคือเขาจะ boost น้อยนะครับ มันเป็นปลาช้าๆ มันไม่ค่อยมีพลังพิเศษแบบพวก ฉลามเวทมนต์ดำอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ต้องใช้แบบสัตว์เลี้ยงที่มี boost ช่วยนะครับ Super Steve มันก็สามารถบิน แบบเติม boost ให้เราเร็วขึ้น แล้วก็สามารถบินขึ้นไปกินพวก เหยื่อที่อยู่บนบกอะไรอย่างนี้ อยู่บนท้องฟ้าได้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่แบบ เฟี้ยวนะครับเนี่ย boost เราจะเด้งขึ้นมาเร็วมากนะครับ อันนี้เหมือนกับจะเป็นคลิปมาโปรโมทสัตว์เลี้ยงใหม่เลยนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่เราจะมาทำ quest ที่เหลือกันนะฮะ ส่วนไอ้เจ้าฉลามเสือที่เราตามหาเนี่ย จริงๆมันควรจะอยู่แถวนี้นะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปไหน ใครเป็นไหมครับว่าระบบมันกวนตีนอะพอแบบมันรู้ว่าเราจะมาทำอะไรอะมันแบบ มันจะเอาปลาตัวนั้นไปแอบอะอย่างเช่นแบบ เจ้าฉลามหัวค้อนคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็พยายามหา แมงกะพรุนสีฟ้าตั้งนานนะครับ หาไม่เจอนะครับ ระบบมันเอาไปแอบนะครับนี่ กวนส้นตีนจริงๆนะครับ โอเคเราขึ้นไปเลย เยส มีเสียงด้วยนะครับ เสียงอย่างเท่เลย โอ้โห เสียงโคตรเท่อะครับ เสียงสัตว์เลี้ยงเราอย่างอวยนะฮะ นี่ไง ครบแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดู quest ที่ปลดล็อกขึ้นมาเพิ่มเลยแล้วกันนะครับ Defeat Giant Shark Tormenting Arabian Sea โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเรารอโกลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราปล่อยตายเลยกันนะครับ โอเค เราปล่อยตายก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตายไอ้ยัง ยังไม่ตายนะฮะ เลือดลดช้ามากๆเลยทุกคน เราบินเข้ากองไฟหน่อยละกัน โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราปล่อยตามมา เราก็ จะเข้าไปจัดการนะครับ ปลาฉลามที่อยู่ในอาราเบียนซีนะครับ quest เขาบอกเรามาว่าอยู่ในอาราเบียนซีนะฮะ อยู่ไหนว่า South China โอเค อยู่ในนี้นะครับ โอเค ลุยกันเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะมีป้ายบอกไหมเนี่ยว่าให้เราไปทางไหนนะฮะ Defeat a Giant Shark Tormenting Arabian Sea Torment เหมือนกับว่าเป็นทารุณนะครับ ทรมานอะไรพวกนี้นะ คือฉลามตัวนั้นมันทรมานเหรอ หรือว่ามัน แบบ มันมาทรมานฉลามตัวอื่นวะ ตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นให้เราหาเองเหมือนฉลามหัวค้อนคลิปที่แล้วเลยนะครับ อะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ไหนผมยังไม่รู้ ผมว่าน่าจะอยู่ตรงที่แบบลานกว้างๆนะครับ ตรงนี้เหรอ ไม่นะ ตรงนี้ไม่ค่อยกว้าง เนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้ปะ เนี่ยกว้างๆหรือว่าอยู่ ไม่ก็อยู่ตรงนี้ Giant Shark ก็คือฉลามยักษ์นะครับ แสดงว่ามันน่าจะอยู่ ที่กว้างๆอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้แหละ แต่ก็อาจจะไม่แน่นะฮะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ในเกมนี้นะครับ ยิ่งกวนส้นตีนอยู่นะครับ อึ๊บ อยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล ไอเฮียเอ้ย ดีนะโกลัดอยู่ อยู่ในนี้เปล่า ฮัลโหล ดีจ้า โอ้โห โดนแมงกะพรุนฟรีนะครับ อยู่นี้เปล่า เอาหัวหม่งไปทีนึง ไม่มีนะครับ เป็นแค่รูเล็กๆนะครับ แล้วเราก็มาเช็คนะครับ เอาชัวร์ไว้กัน น่าอยู่ทางขวานะครับ เนี่ย อยู่ตรงนี้เปล่า ที่ว่างมัน ที่มันโล่งนะฮะ ฉลามยักษ์ที่ว่า ดูว่ามันจะยักษ์ขนาดไหน ไม่ใช่แบบ Giant Shark อะ เนี่ยครับ มาชนแม่งให้หมด สังเกตจากเสียงเพลงเอาก็ได้นะครับ ตอนนี้ไม่น่าจะใช่นะครับ เพลงยังไม่ดังเท่าไหร่ หรือว่าเพลงนี้วะ มี เสียงรัวกอง อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย โอ้โห ผมไม่ได้เอา ตัวที่ช่วยกินแมงกะพรุนมาด้วยวะสวยเลย แถวนี้ปะ ทำไมเพลงมันเปลี่ยนอะ คนว่าไง หรือว่ามันเป็นเพลงนี้อยู่แล้ววะผม ใจเย็นกัน เนี่ยอยู่เพลงแบบอินเดียอินเดียก็ขึ้นมา หรือไม่ใช่วะผมงงไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ มันจะมีตัวเดียวใช่ไหม โอ้ย แจ้งเตือนเครียดอะไรเยอะแยะวะกูเริ่มรำคาญแล้วนะ โอ้โหสุดๆ โอเคมีกาโกลัส อยู่ไหนวะ มันจะโมโหแล้วนะไอสัตว์นี่ กินไม่ให้หมดเลยเกะกะ ตรงนี้ไม่มีนะครับ Giant Shark Tormenting อุ้ยจะตายจะตาย Giant Shark ตรงไหนวะ แถวนี้ปะ นี่ป่ะ ฉลามเสืออย่างเยอะเลยเนี่ย ไม่ใช่ Giant Shark Giant Shark มันคือปลาฉลามอะไรอะฉลามยักษ์มันคือฉลามอะไร เขาบอกว่าให้ใช้คำว่า defeat โอ้ยแจ้งเตือนขี้อะไรข้างหนากูอัดอยู่ลืมปิดนะครับ อยู่ไหนอะ แป๊บนึงนะ มาเดี๋ยวขึ้นไปก่อน เอาบูทไม่ขึ้นนะครับ เยสชื่อ เสียงอย่างเท่อะ อยู่ไหนอะ เอ๊ะหรืออยู่นี่วะ ข้างหลังมีปลาฉลามขาว นี่ไง แดงๆนี่ไง โอเคสวย เรียบร้อยแตก ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับเมื่อกี้ผมรีบกินไปหน่อยวะ เดี๋ยวจะเอาไปทำภาพปกหน่อย โอเค นะกินเลย ตูม อย่างเท่เลยครับไอฉลาม เขาเรียกว่าอะไรฉลามเสือยักษ์เมื่อกี้ โอ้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 โหแมงกะพรุนเยอะสัตว์โอ้โหตายเหอะเมกาโลดอน ไอ้เหี้ยผมนี่ช็อกเลยนะครับ นี่นะฮะ quest สำเร็จนะครับ level up เลยกินฉลามยักษ์ไปตัวเดียว โอเคนะครับก็ quest ก็สำเร็จหมดแล้วนะครับ quest ที่1 quest แต้ม quest 2ก็กินปลาฉลามเสือนะครับ quest 3ก็ quest เงินนะครับ ส่วน quest ที่ปลดล็อกนะครับก็คือให้เราจัดการปลาฉลามที่แบบ เป็นปลาฉลามเสือยักษ์ที่อยู่ในอาราเบียนซีนะครับก็ทำสำเร็จนะครับ เราต้องหาเองนะครับ quest หลังๆเนี่ยค่อนข้างยากขึ้นมากๆเลยนะครับต้องหาเองไม่มีการนำทางอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็67เต็ม90แล้วครับเดี๋ยวผมจะรีบทำแล้วก็รีบ เอามาอวดให้ทุกคนดูนะครับ ก็ใครที่ได้แล้วก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับจะได้ทำเกมนี้ต่อๆไปนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กันนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้ากันสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย